โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะเปิดกระเป๋าให้ดูว่าเราออกไปข้างนอกเราเอาอะไรไปบ้างแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะคะ เราขอวางของก่อนเพราะว่ามัน อันนี้คือ ถุงของที่เราซื้อมานะคะ เพราะว่า ปกติอ่ะจะ มีถุงผ้าไปแล้วก็จะใส่เป้นะคะ แต่ว่ามันของเยอะนิดนึงได้น้องต้นไม้มาด้วยนะคะ ก็เลยซื้อถุงกระดาษนะคะนี่เป้ของเราปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูค่ะว่าเรามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะคะ อันนี้คือเปิดให้ดูสภาพจริงเลยนะคะ ก่อนเปิดกระเป๋าเราจะขอหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ เพื่อ พอดีเราอัดวิดีโอไปด้วยแล้วเราก็หุงข้าวไปด้วยค่ะ ข้าวก็จะได้สุกพอดีนะคะ คือรู้สึกคิดถูกมากที่เอาหม้อหุงข้าวมาจากไทยค่ะ หม้อแบบไม่เล็กไม่ใหญ่แบบกำลังดีค่ะ เราลืมตัวไปว่าเรากินข้าวแค่มื้อเดียวนะคะ แบบเดินเพลินจนแบบลืมตัวว่ายังไม่ได้กินข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำเมนูง่ายๆแล้วกันไข่เจียวเดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะคะ ก็จะแบบกะกะเอาเลยค่ะ จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าเราเอาอะไรไป เรียน ออกไปข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ โอเค เริ่มจากใบนี้ก่อน ใบนี้เป็นกระเป๋าที่แบบรักมาก เพราะว่ามันเบามาก ปกติอะก็คือจะแบบปวดหลังง่ายเนาะ ถ้าใช้กระเป๋าแบบหนักๆ แล้วก็ใส่ของได้ไม่เยอะจะหอบพะรุงพะรัง อันนี้ก็คือใส่ของได้เยอะมาก อันนี้ก็คือนี่เลยนะคะ จะมีหนังสือที่เราเพิ่งซื้อมาใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเราซื้อมา แล้วก็ <laughs> อันนี้บราวนี่ค่ะ ที่น้องให้มาเมื่อกี้นี้ระหว่างรอรถแล้วก็กินไปแล้วนะคะ เหลือแค่ชิ้นเดียว น้ำที่เราห่อไปติดตัวไว้นะคะ แล้วก็เราได้ชาแอปเปิลมาก เนื่องจากเป็นคนชอบกินแอปเปิล มะนาวแล้วก็ส้มมากเลยนะคะ แต่ว่ามะนาวเนี่ยเรามีแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นชาสเปนนะคะ ที่เป็น orange นะคะนี่ แล้วก็จะมีนี่ ที่เราตามหาแล้วเราอยากได้ก็คือที่ตีฟองนมสำหรับใส่กาแฟค่ะ เพราะว่าอยู่เนี่ยเรา เข้าร้านกาแฟน้อยมาก แล้วก็ได้ไม้พายมาเพิ่มอีกอันนึงค่ะ อันนี้รู้สึกว่าแบบมันแข็งแรงดีนะคะ ไปจับแล้วก็คือชอบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้ ก็คือจะเอามาไว้เทฟองนม แล้วก็ตีฟองนมค่ะ อันนี้ก็เลยได้แล้ว เห็นไหมว่ากระเป๋าใบนี้มันใส่ได้เยอะมาก แล้วก็นี่ค่ะ หงไทย หงไทยค่ะ รู้สึกว่าเดี๋ยวขอดมซะหน่อย <sighs> สดชื่นมากเลยค่ะ นี่คือมีอยู่อันเดียวนะคะ ใช้แล้วก็รู้สึกแบบ สบายใจอะบอกไม่ถูกอะแต่เดี๋ยวกลับไปไทยจะซื้อมาเพิ่มนะคะ กระดาษทิชชู่เปียกนะคะเนี่ยเอาไว้แบบติดตัวคือต้องพกตลอดเลยทิชชู่เปียก เออเวลาแบบแสบตาตามันเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้เป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ จะได้ใช้ เอ่อนอกจากจะเช็ดมือก็คือเช็ดเช็ดหน้าเช็ดตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ยาสามัญประจำตัวทั้งหลายแหละ แก้ปวดหัวปวดท้องแก้ไข้อะไรอย่างนี้นะคะ วิตามินอันนี้ก็คือเอาติดตัวไปด้วยเวลาออกไปไหนมาไหน แล้วก็นี้ก็จะเป็น ถุงเล็กถุงน้อยของเรานะคะ ก็จะมี ขาดไม่ได้ก็คือ power bank สายชาร์จนะคะ แล้วก็ครีมทามือค่ะจะหมดแหละ แล้วก็ลิปมันนี่จะหมดแหละ <laughs> เหลืออยู่แค่นี้ แล้วก็มี นี่ก็ไอ้พวกเครื่องหอมทั้งหลายแหละก็คือติดตัวตลอดนะคะ เป็นวิกเวลาเราแบบ อากาศเย็นเราแบบฟึดฟิตฟึดฟิตอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ ฟึด แล้วก็จะมีลิปสติกนะคะนี่ลิปสติกแท่งเดียวพกแท่งเดียวไปไหนมาไหนติดตัวแค่นี้แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เติมอะไรมากมีหวีค่ะ แล้วก็พลาสเตอร์นะคะ อย่างที่บอกพอมือมันมันลอกแล้วบางทีเลือดออกค่ะ ก็จะพยายามทาครีมทามือทุกครั้งเพราะว่าเราเป็นคนล้างมือบ่อยมาก แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นยาค่ะสำหรับทาเวลามี อะไรกัดนะคะ หรือว่ามีแบบผื่นมีตุ่มขึ้นก็คือจะใช้อันนี้หมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้นี้ที่แบบไปซื้อของแล้วก็จะเก็บใบเสร็จเอาไว้เอาไว้ว่า วันนี้เราไปซื้ออะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีการทำบัญชีแล้วก็รีเช็คอีกทีนึงนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เราหมดไปกับอะไรบ้างนะคะ ของกินประมาณเท่าไหร่เราจะได้แบบกะงบประมาณในการใช้ได้ถูกนะคะ แล้วก็ จะมีกระเป๋าสตางค์ค่ะ อันนี้เป็นใบที่หมอฝ้ายให้มาแบบไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ใบใหญ่เลยค่ะ ทุกวันนี้ก็คือใช้แค่นี้ แล้วก็เป็นที่เยอะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้บัตรกันนะคะ แล้วก็ ปกติจะพกร่มด้วยแต่ว่าเราดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะ วันนี้คือตกนิดหน่อยเบาๆ แล้วก็จะมีนี่แอลกอฮอล์จะอยู่ข้างข้างนอกเอาไว้แบบฉีดมันจะเร็วนะคะ แอลกอฮอล์ฉีดมือฆ่าเชื้อ มีหูฟังนะคะ แล้วก็มี น้ำตาเทียม มียาแก้ไอพกมาด้วย มียาพ่นเวลาที่มันแบบ เขาเรียกอะไรความชื้นอากาศมันชื้นมากๆนะคะ แล้วเราแบบ หายใจไม่ค่อยโล่งอะไรเงี้ย ก็จะมียาพ่น มีลูกอมกลิ่นแตงโมค่ะ ติดตัวไว้ แล้วก็จะมีนี่ยาดมอีกแล้วนะคะ ยาดมแล้วก็จะมีซื้อ ไว้มาจากไทยอะค่ะตัวพ่นจมูกนะคะทาฟิกเนี่ยที่บอกว่าแบบพวกกันเชื้อโรคกันอะไรเงี้ยเชื้อหวัดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ เอ่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เพื่อความสบายใจเวลาเราไปที่แบบคนเยอะๆแล้วก็จะพ่นจมูกนะคะ ก็จะของที่แบบ พกติดตัวไว้ก็ หลักๆแล้วก็จะเป็นแบบของจำเป็นเพราะว่าเราออกไปข้างนอกคือบางทีเราออกไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ทุกคนจะงงว่าแบบเอ๊ะแล้วหนังส่งหนังสือเรียนอยู่ในไหนนะคะหนังสือเรียนคือมีอีกใบนึงนะคะที่ถือค่ะเก็บอันนี้ค่ะ ที่ที่เอามาไว้ข้างนอกปกติอะคือจะใส่กระเป๋าเป้นะคะออกไปครั้งเดียวแต่บางทีเราเอาใส่ตรงเนี้ยมันจะสะดวกตอนเวลาเรานั่งบนรถซูกหรือว่าบนรถบัสนะคะก็เวลาเราจะแบบเอาหนังสือหรือว่าเอาแบบ ที่เราทำสรุปอะมาดูมันก็จะหยิบง่ายเราก็เลยรู้สึกว่าของอะไรที่เราจะหยิบใช้ง่ายๆเราจะเอามาใส่ ถุงข้างๆไว้มันจะสะดวกกว่า ก็จะมี เอ่อ เอกสารเรียนนี่ <laughs> ส่วนอันนี้ อันนี้ไปได้มาจากร้านหนังสือเมื่อกี้นี่ค่ะกะว่าจะเอาไว้ให้น้องที่ที่สนิทนะคะเขาจะสอบวันศุกร์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวว่ากว่าเราจะเอาคลิปนี้ลงก็น่าจะสอบเสร็จพอดีค่ะก็จะให้เขาเป็นกำลังใจอันนี้ก็คือใบ cover นะคะ ใบ cover ความหมายก็คือตรงตัวอยู่แล้วนะคะเรื่องโชคดีสุขภาพความรักความสุขนะคะสิ่งดีงามในชีวิตเพราะฉะนั้นเราให้เป็นเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้น้องน้องเขาได้รอบสอบก่อนแล้วนะคะแล้วก็จะกะว่าจะไปเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็จะเอาอันนี้ให้เขานะคะ แล้วก็จะเป็น iPad ค่ะ iPad ก็จะโหลดเอกสารต่างๆไว้ในนี้ มีนี่หนังสือคำศัพท์นะคะเพราะว่า บางคำที่เราไม่รู้หรือว่าเราเวลาเขาพูดแล้วเราไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าคำศัพท์มันก็สำคัญมันทำให้เราเข้าใจแล้วก็สื่อสารรู้เรื่องมากขึ้นนะคะเราก็เรียนไปด้วยเก็บคำศัพท์ไปด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ผ้าพันคอค่ะผ้าพันคออันนี้ไม่ได้ซื้อที่นี่รู้สึกว่าตอนไปญี่ปุ่นนะคะแล้วมันแบบอุ่นมากนิ่มมากค่ะทุกคนแล้วก็แบบเอามาด้วยนะคะแล้วมันก็ใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะมันให้ความอุ่นที่คอก็จะมี ถุงมือ ถุงมือเนี่ยค่ะถุงมือ แล้วก็มีหมวกค่ะมีหมวกกันลมกันฝนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ <laughs> มี แว่นตาค่ะ ยางมัดผม แล้วก็มี ถุงใส่ดินสอค่ะ แล้วก็หูฟังอีกอันนึง เพราะว่าเวลาบางทีเราเรียนเสร็จแล้วเราไม่ได้กลับ แล้วเราไปนั่งเรียนต่อ แล้วบางทีไอ้หูฟัง ของเราอันเล็กอะค่ะ มันแบตหมดเราก็จะใช้อันนี้ต่อ นี่ นะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเอาไปด้วยเท่าไหร่ เพราะบางทีเรากะเราว่าแบบถ้าแบตหมดเราก็เลิกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะหมดแล้วค่ะในถุงนี้ คือแบบรู้สึกว่า appreciate มากเลยนะคะ กับสิ่งที่ครูให้มาแล้วก็ เขาทุ่มเทกับเรานะคะ แล้วก็เต็มที่กับในส่วนของเราเหมือนกันทุกอย่างก็คือไม่ใช่มีครูแล้วเราก็ไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ ยิ่งมีครูเราก็ยิ่งต้องตั้งใจนะคะ ในส่วนของเราเราก็ครูก็จะถามว่าเราอะ เราคิดว่าเราอยากได้หัวข้อไหนที่มีหัวข้อในใจที่เราคิดว่าเราแบบมีความรู้ ที่สามารถ erklären ได้นะคะแล้วก็คิดว่าเราเนี่ยทำงานด้าน hard มาทั้งชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเรื่อง hard มันก็ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกหัวข้อนี้เป็นหัวข้อแรกเลยนะคะ ซึ่งถามว่ายากไหมมันก็ยากแต่ว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะจับฉลากได้เรื่องนี้ไหม แต่ว่าเราก็ขอ vorbereiten เรื่องนี้ละกัน เพราะว่าอย่างน้อยๆมัน มันมีความคิดถึง part ต่างๆในชีวิตเราอะค่ะ สิบสาม ปี สิบสี่ ปี ที่เราอยู่กับ หัวข้อนี้ที่เราได้มีประสบการณ์ดูแลคนไข้ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะไม่พูดได้ยังไงอะเรารู้ว่ามันยากแต่ว่า เราจะพยายามอย่างดีที่สุดอะค่ะ อันนี้คือเราทำเองนะคะดู แล้วครูก็บอกว่าขอถ่ายรูปไว้หน่อยได้ไหมมันน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าได้เลยเสียงหม้อหุงข้าวดีดแล้วค่ะ แต่ว่ายังเปิดถุงไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ขอผ่านไปก่อน นี่คือถุงที่สามค่ะทุกคน วันนี้ก็คือไปรษณีย์มานะคะ นี่ก็ได้อะไรมาบ้าง ได้ต้นหอมค่ะ ต้นหอม แล้วก็ได้ไข่ค่ะ ที่นี่เขาจะแบ่งไข่เป็นไซส์ S M L นะคะ เราก็ซื้อไข่ไซส์ L มานะคะ แล้วก็ น้องต้นไม้ที่บอกก็คือที่นี่ค่ะ เวลาเขาขายแบบพวกผักอะไรต่างๆน่ะ คือเขาไม่ได้ไม่ได้แบบมาตัดมาหั่นเราขายนะคะ เพราะว่าเหตุผลเราคิดว่าถ้าเขาตัดเราขายอะ น้องอาจจะตายได้ ตายก่อนที่จะเอาไปทำอะไรได้ คือเขาเหี่ยวง่ายนะคะ เดี๋ยวเราขอฉีกให้ดู นี่ เราได้มา <laughs> ทั้งกระถางอย่างนี้เลย แต่ว่าไม่นานค่ะ เราใช้ทำกับข้าวบ่อยมาก คือไม่ถึงอาทิตย์นี้ก็หมดแล้ว ใช้ทำผัดกะเพราสปาเกตตี้ ทำหลายๆเมนูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือเอาไปกินสดก็ได้ ใส่ไข่เจียวก็ได้ อย่างเมนูนี้เราจะเอาไปใส่ไข่เจียวนะคะ นี่ก็จะเป็น เนื้อหมู เนื้อไก่ค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ทำเราก็จะใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลย Knoblauch นะคะ Knoblauch Knoblauch ก็คือกระเทียมค่ะ แล้วก็นี่จะเป็น เลมอนบ้านเขานะคะ ก็คือ Zitrone นะคะ Zitrone ก็คือเลมอนแล้วก็จะใช้แบบนี้มันหอมมากเลย ชอบเอาเปลือกมันมาใส่น้ำเปล่าแล้วก็กินดื่ม <laughs> เพราะว่ามันจะหอมมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาเราทำชาตามืออะชาเย็นน้องจะหอมมาก แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่หนึ่งหัว อันนี้เอาทำอะไรได้เยอะมากหลายเมนู ใช้ผัดหมี่ผัดมาม่า ต้มตั้งทั้งหลายแหล่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยแบบดี นี่ก็คือหมดแล้วค่ะทุกคน หอบมาได้ยังไงก่อน แต่ว่า สรุปสุดท้ายแล้วเราก็หอบมาได้นะคะ ของเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ เก็บของเข้าตู้เย็นก่อน แล้วก็ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะตอนนี้หิวข้าวมาก ตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะประมาณสองทุ่มได้ บาย เล่มนี้คือจริงๆอะตอนที่อยู่ไทยก็ชอบ affirmation ที่เป็นแบบภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเราได้ affirmation ที่เป็นภาษาดอยค่ะ ซึ่งมันเป็นคำพูดที่แบบ เราเหมือนเราอวยพรตัวเองหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็จะมี word wording ที่เป็นแบบเราสามารถใช้คำพูดดีๆกับตัวเองได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันมันดีจังเลยอะเนี่ย คือประโยคที่ตัดสินใจซื้อเลยนะ แล้วอยู่ๆคือเราสุ่ม ปกติเวลาเราจะซื้อหนังสือเราจะชอบสุ่มไป เปิดไปหน้าไหนก็ได้ที่ที่แบบ ที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมันโอเคที่จะซื้อไหมวะอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็มาเจอคำนี้นะคะ เขาบอกว่า Alles was ich brauche kommt zum richtigen Zeitpunkt zu mir แปลเป็นไทยก็คือประโยคเนี้ยเขาบอกว่าทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เราต้องการนะจะมาหาเราในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ทุกอย่างเลยนะคะ Alles เนี่ย